ค่ะสวัสดีค่ะคุณตา <laughs> สวัสดีค่ะ เดือนนี้แหละเดือนนี้รับแขกบ่ตา รับแขก รับแขกได้กี่ชุดแล้ว ฮะ เดือนนี้ เดือนนี้ได้จักอันนั่นแล้วว่าได้จักชุดแล้ว ถ้ารับแขก <laughs> ได้รับเรื่อยอยู่บ่ รับแขกอ่ะ อืม
ตาไม่ได้ยินมั้ง
โอ้ เห็นไหม <laughs> เงือกหัวอยู่ <laughs> พะงกหัวอยู่ อืม
อาบน้ำกัน
อืม
ว่า มันฮ้อนครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านนะคะ อยู่ที่บริเวณวัดเลย เป็นร้านสินค้านะคะ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน ไว้ให้สำหรับแขกที่มาท่องเที่ยวได้ช็อปได้ ไอ้นั่นกันเนาะ อืม อืม กระตายามกระตาไปยามปลาซิว
อืม
<laughs>
พูดไม่เข้า
อืม เอาติ๋วมันเฮ็ดหยังคัก หวดหนึ่งข้าว หวดนึ่งข้าว บ้านเฮาบ่เฮ็ดเอง อยากได้อยู่หวดนึ่งข้าวมามื้ออื่นสิซื้อเอา
ไปใส่ก่อน
อืม คะ
ไปใส่ก่อน
บ่ได้ไปไสอยู่นี่ล่ะยาย
โอ้มื้อนี้สิเมื่อละเก่า
กลับมานี่ ค่ะ อ่า <laughs> มาแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังมากัน
แม่หนึ่งสองสาม สวยจังเลยอ่ะ
<laughs>
แม่ขยับเข้าใกล้ๆกันหน่อย
อืมอืม ค่ะเออ <laughs> อ่า ได้รูป ได้รูปสวยสวย สวยสวยงามงาม
สวยๆอากาศร้อน
อืมอืม บ่ได้อยู่บ้านนี้บ่สรุป
บอจ้ะ
โอ้อยู่ทางไหน
คือมาแต่ไสลูก
อยู่มุกดาหาร
อ๋อ แน่
พวกแม่ก็มาแต่มุกเสร็จเลย
อ๋อ อ๋อที่
บ้านแค่
อืม
ที่คณะอันนี้
อืม
ทีมหัวใจเพชรของมุกจังของจังหวัด หัวใจเพชรรุ่นแรก
<laughs> จักสิมาถึงงานบ่บุติทางนี้มางาน ลดละเลิกนะติ
อันเดียวกั
หนูก็
<laughs> อัน
น
ไม่หนูหนูหนู
เดียวกัน
booking มาเองหนูมาคนเดียว
อืม
พอดีมาตรงกับคณะพอดี เขาก็เลยแม่ก็เลยบอกว่า
อ๋อ
งั้นหนูก็แจมกับ คณะทัวร์ไปเลยอะไร
อืมอืม
มาแบบ
เพราะว่าอันมันสิเป็นอันท่องเที่ยวนะเพื่อนจะโยงเข้ามาเกี่ยวกับลดละเลิกนะนะ
อืม ได้เว้าเรื่องลดละเลิกนำ
อุ้ยหนูเปลี่ยนกระเป๋าดีกว่าหนูอยากถือแบบนี้
อืม <laughs>
หนูมีมาหลายใบมากเลย
พายกระตาตอนแตน
แบบนี้นะลัง
ค่ะน่ารักน่ารักเออ
น่ารักน่ารัก
มีแต่สิ่งปลูกสร้างอยู่บริเวณวัดเพิ่นก็ได้เต็มอัด อ่าอยู่ไหนก็เออ
เพิ่นเฮ็ดได้ดี
มันก็น่าดูค่ะอยากได้อย่างนี้แหละ วัดอยากได้อย่างนี้อะ <laughs> อยากได้อย่างนี้แหละไปใส่น่ะสะอ้อนสะอ่อนเห็นวัดเขาเจ้า ปลูกนะมือบ้าน เฮาคือ บ่ได้แนวเนี่ย อันนี้ก็เป็นโบสถ์
ทำไมรู้สึกดีจังเลย
เป็นโบสถ์เนาะ
รู้สึกดีจังเลย
คึกคืนเหรอลูก
หนูนะมาแบบว่าไม่รู้จักอะไรเลยนะแม่มาแบบ
อืม
ก็เหมือนกัน
ครูก็ถาม
เหมือนกันเลยเนี่ย
อ่า
เวลาก็ยัง
เจ้าบ้านแขกก็กำลังทยอยมาตอนนี้นะคะ
หัวหน้าสั่งให้มาก็มา
ก็กำลังทยอยมา ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจังสิได้ไอ้นั่นทำต่อเนาะ เออคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้ อืม